ท่านี้ท่าเดียวนะอย่างตรงนี้มันจะหมุนก็จะเอียง
อืม
นะนี้กลับมาแล้วก็เอียง นะ นี่ผมย้อนขึ้นเราหวีได้กลับย้อนมาได้ ตัดอย่างนี้ไม่เข้าใช่ไหมผมจะรูปตามเลย นะย้อนได้ แล้วก็กันเหมือนกัน
อาจารย์บอล
การจับปัตเตอร์เลียนอย่าจับแน่นนะจับธรรมดา นะจับแน่นเกินไปเนี่ยทำให้เราเก่งได้นะ หนึ่ง นิดหนึ่ง นี้ย้อนแล้วก็พลิกกลับ นะ พลิกได้ พลิกแค่พลิกขึ้นมานิดเดียวเอง นี่คือรองทรงต่ำนะ ประมาณนี้นะเราทรงต่ำนะ นี่เราเล่นทรงสูงแล้วนะ วันนี้ก็สูงมากวันนี้ก็สูงน้อย นะ ถ้าเกิดว่าเขาสูงมากเนี่ย เราไปตั้งมันเป็นเบอร์ก็ได้4 3 2 1ก็ได้ นะ อันนี้ตัดให้ลองหวีดูก่อนนะ นี้สูงสูงเราไปตั้งเหมือนกันแต่ว่าหวีลึกเข้าไปหน่อยหนึ่งนะ ก็จะขึ้นสูง อันนี้การไล่ขอบเนี่ยเราจะไล่ขึ้นมาจะไม่ไล่ขึ้นมาอย่างนี้
ในแบบมา
นะ
ทรงดีคะ
เดี๋ยวตั้งมาปุ๊บเนี่ยนี่ก็จะไปนิดหนึ่ง
ผมเหรอ ไม่ดีมากอาจารย์
นิดหนึ่งอย่างนี้
อืม
นะ หนึ่งเนี่ยสองสามอย่างนี้ผมจะทะลุเข้าไปถ้าเราตั้งมาอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้มันก็จะบานออกไปเรื่อยๆตรงนี้จะเป็นขอบไปเรื่อยๆนะจะสูงขึ้นไป เราตั้งมา ไล่ขึ้นมา อันนี้ยังไม่สูงมากนะเดี๋ยวจะไล่ทรงหนึ่งนะ ถ้าผมก็จะชี้ขึ้นมาในลักษณะนี้นะพอเราตัดตรงนี้อย่างเดียวเนี่ยตรงนี้ก็จะกางออก เราต้องไล่ไปเลย นะ การไล่ผมนะหนึ่งเนี่ย สองสามสี่ก็ไปได้ให้หมดเลย อย่าไปกระดกหนึ่งสองสามนี้ไม่ได้
อ๋อ
ถ้ากระดกไปหนึ่ง สองสามนี่ก็สามขั้นละ
อ๋อ
อันนี้จะลบยาก การลบของเราเราก็เอาที่สั้นที่สุดเป็นหลักกัน อย่างนั้นก็ไม่หายขอบไม่หายนะฮะ การลงปัตเตอร์เลียนเนี่ยลงเบาๆนะถ้าเราลงตรงตั้งหวีถูกแล้วเนี่ยถ้าลงปัตเตอร์เลียนไม่ถูกเนี่ย ผมก็จะไม่เท่ากัน บางครั้งเราลงอย่างนี้ปุ๊บเราไปกดทำแรงนิดหนึ่ง นะกดปุ๊บอันนี้ก็จะลึกไปละตอนนี้ปกติ
น้ำหนักมือไป
ไม่ลึกนะต้องแตะเบาๆซ้อมเบาๆอย่างนี้อย่าไปกดอย่างนี้ ถ้ากดอย่างนี้ไปตัดไงก็ไม่เท่ากัน นะตัดทีปุ๊บก็กดไปอีกตัดทีปุ๊บก็กดเป็นหลุมเป็นหลุมหลุมเลย นะมือต้องนิ่งนิดหนึ่งนะ ถ้าผมลองทรงสั้นเนี่ยจะพลาดไม่ได้เลยถ้าพลาดแล้วปุ๊บไปลึกเลย
ดูอาจารย์นะ ดูอาจารย์ไปจับไปตาเลียนที่ไม่ใช่กำใช่ไหม
นะ
ไปจับเบาๆใช่ไหม
จับให้เบาๆฮะอย่าจับแน่นเกินไปนะ
ไปจับมือไม่กำเลยขึ้นเบาๆใช่ไหมจะไม่ถ้ากำมันเกร็ง
อันนี้ตัดให้ข้างๆเราลงสูงนิดหนึ่งนะ <coughs> อย่างวัยรุ่นเขาตัดเป็นตัว V ได้ นะสูงเปิดมาจะลักษณะโค้งลงมาอย่างนี้ เป็นตัว V นะอันนี้เขาคงไม่เอานะ แต่เราขึ้นสูง อย่างข้างนี้นะ เราใช้เบอร์หนึ่งได้ นะจะให้เร็วขึ้นนะแต่ต้องตั้งทรงให้ได้ก่อนนะจะขึ้นเบอร์หนึ่งได้ ไม่ขึ้นก็ได้นะจะขึ้นเบอร์หนึ่งก็ขึ้นลักษณะนี้ เบอร์หนึ่งขึ้นมาการไถเนี่ยเราก็แนบก่อน แนบไปแล้วก็ค่อยเชิดปลายขึ้นนิดหนึ่งนะ ปัตเตอร์เลียนเนี่ยเราไม่ต้องยกขึ้น แค่เราแตะปุ๊บแล้วก็ดันนี้ขึ้นมามันก็จะเชิดปลายขึ้นเอง เพราะปลายนี้มันงออยู่แล้ว นะไม่ใช่ขึ้นมาอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่นะ ต้องแนบขึ้นอย่างนี้เลยนะแนบไปเลยนะ ตรงไปเลย พอถึงรู้แล้วเราจะกระดกเนี่ย ปลายแล้วก็แค่กดขึ้นมานิดเดียวนะกดขึ้นมาอย่างนี้ นะ โค้ง โค้งนี่เราจะหมุนไปเรื่อยนิดหนึ่ง นะลักษณะนี้ นะอันนี้ตรงแล้วก็จะขึ้นตรงมา โค้งนี่ปุ๊บเราก็จะหมุนแบบนี้ นะไม่ได้จับว่ามือเกร็งเกร็งเกร็งท่าเดียวนะหมุนได้ปัตเตอร์เลียนนะหมุนได้ นะตรงนี้เราก็หมุนมาอย่างนี้ นี่คือเราตรงสูงนะถ้าบางครั้งเราจะลบขึ้นมา แหลมขึ้นนะเราก็ตั้งอย่างนี้ไปหนึ่งสองสามลบเข้าไป นะตรงนี้ไปยาวนิดหนึ่ง นะก็จะหวีมาลักษณะนี้ได้
อืม
นะ
ตามมาเขาตามมาเขา
ถ้าเราไปตั้งอย่างนี้เป็นขอบมากระดก ถ้าเราตรงนี้เป็นแหลมเนี่ยตรงนี้เป็นขอบ มันจะไม่สวย ต้องไล่ตัวนี้มาเลยขึ้นไปเลย นะตอนตรงสูงก็คล้ายๆกันแต่ไม่ต้องทดลบมากนั่นเอง ในข้างหลังนะ ข้างหลังนี้ถ้าเกิดว่าเอาต่ำอย่างนี้แล้วก็ตั้งออกมานี้ใช่ไหม กลางเราขึ้นออกมานี้ถ้าสูงเราขึ้นออกมานี้ เราก็ค่อยขึ้นไปเนี่ย หนึ่ง สองมาเลย สามสี่ห้าไล่ขึ้นมานะขนาดขึ้นมานะถ้าไปลงตรงกับผู้ใหญ่หน่อยเขาจะไม่ไล่ขึ้นให้ตัดอย่างนี้มีขอบ แล้วก็ลบขอบนิดหนึ่งให้ดูหนาใช่ไหมส่วนรุ่นหน่อยนี้เขาจะตัดไล่ขึ้นมา มาถึงตรงนี้ หรือจะตั้งๆก็ได้อะไรก็ได้แล้วแต่นะ
น้ำหนักแล้ว
ตั้งขึ้นมา เราจะตั้งตรงกลางก่อนแล้วก็หักมุม แล้วก็หักมุม นะ
ไปเล่นบาง บาง
ยกเบาๆหนึ่งสองสาม เราจะเชื่อมต่อแล้วขนาดนี้นะอย่างสมมติว่า <coughs> เบอร์หนึ่งนะ สองก็ต่อไป สามก็ต่อไปอย่างนี้ อย่ากระดก นะบางคน อย่างนี้ยิ่งไม่ได้ก็เหมือนข้างๆเลย นะถ้าต่อเนื่องกันหนึ่ง สองแล้วเพิ่มโค้งมา สามลงโค้งไม่ใช่ว่าหนึ่งสองตั้งต่ออย่างนี้มันก็จะกลางมาอย่างนี้เลย นะถ้าตามรูปหัวไป สั้นไปหายาว ใช่ไหม หนึ่งสองต่อไป สามต่อไปลูกค้ารับนิดนึงนะ
ไม่ได้ถาม
ไม่ได้ดู
แฟนก็สั่งเนี่ยกาแฟแก้วนึง
ให้มาต่อไหมหนึ่งเนี่ยต่อเนื่องกันไปสอง สามสี่ห้าก็ได้นะลบขอบในตัวเลย
ไม่ได้
นะ อย่างข้างล่างนะเราใช้หวีเล็กเก็บก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการขาวนิดหนึ่ง ก็วันกลางหวี นะตั้งตรงเลย ก็จะบางลง นะบางนิดหนึ่งใช้ปลายหวี นะก็ขาวมากขึ้นแล้ว นะไม่ใช่ว่าใช้ตรงนี้อย่างเดียวขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเป็นขอบไปเลยไม่ใช่ นะสังเกตช่างเขาเป็นเขาเก็บล่างปลายนี้ ตรงกลางก็ขึ้นสูงปลายขึ้นสูงเห็นไหมปลายหวีก็จะโผล่มาเราไม่สังเกตดู เวลาเขาตัด ใช่ไหม หนึ่งเห็นไหมหายอันที่สองขึ้นสูงหน่อยเขาใช้ทั้งกลางหวีละบนหน่อยเขาใช้บนหวีละ
ไม่ได้นะ
เราไม่เข้าใจว่าเอาตรงนี้อย่างนี้ขึ้นไปอย่างเดียวไม่ใช่
อืม
นะเนี่ยเก็บให้ดูนะ เนี่ยบางนะบางขึ้นมา ปลายหวีจะโผล่มาเรื่อยๆ ก็สังเกตดูช่างได้นะ นะกลางเนี่ยใช้กลางกลางหวีไม่นับสั้นมาก ให้ปลายหวีเขาใช้ปลายอันนี้ให้บางลงนะก็จะขาวเหมือนเก่ง นะนี่วิธีเก็บหวีนะ ข้างนี้ก็เหมือนกันฮะเก็บ นี่ลองหวีใหญ่แล้วใช่ไหมไปตรงกลางก่อน แล้วก็มาปลาย นะ จะขามันกลืนไปเลย
อืม
หลักง่ายๆฮะนิดเดียว นะถ้าเราไม่รู้หลักมันเนี่ยกดตัวนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย ตัวนี้มันอ่อน พอกดปุ๊บก็ไปละไปก็ไปละลึกไปเรื่อยๆมันก็ไม่เท่ากันสักที นะ จากบางเนี่ยตรงเนี้ย นี่หนาในหนึ่งก็ความดันแล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่เท่าไหร่ถ้าไปตรงนี้ปั๊บเนี่ยปลายมันอ่อนเอาหวีมันเล็กนะ จะใช้กลางๆอย่างนี้ ถ้าบางเหนือก็ใช้บางๆ ลึกได้ การใช้หวีฮะ นะขามันกลืนเลย
ไงดอน ดูไม่ยากเลยนะ
ดูแล้วไม่ยาก
ดูไม่ยากฮะ
ดูไม่ยาก
ทำยาก
แต่เวลาทำ
มาข้างนี้นะ ข้างนี้ก็ตั้งเหมือนกันฮะ ออกขึ้นมาเหมือนกัน เหมือนกันข้างหลังเหมือนกัน